สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ การเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในขณะนี้พร้อมตั้งแต่ที่ตระกูลเกลเซอร์ประกาศขายทีมหลังอยู่บริหารมายาวนาน สิบเจ็ด ปีก็หัวกระไดไม่เคยแห้งล่าสุดมีรายงานว่ามีบรรดากลุ่มทุนเศรษฐีประมาณ ห้า กลุ่มต้องการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรซึ่งเต็งจ๋าที่กำลังมาแรงสุดๆนะครับนั่นคือประมุขแห่งประเทศกาตาร์นอกจากนี้ยังมีใครอีกบ้างขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะเอามาเล่าให้ฟังกันทีละกลุ่มทุนเลยครับกลุ่มทุนแรกชีคทาบิบบินฮามัดอัลธานีเรียกว่าแฟนบอลแมนยูต้องตาลุกวาวอย่างแน่นอนครับเพราะว่ากลุ่มทุนที่พร้อมจะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรนั่นคือท่านชีคทามิมบินฮามัดอัลธานีประมุขของรัฐประเทศกาตาร์ซึ่งท่านชีคคนนี้นะครับผมมีทรัพย์สินมหาศาล สามจุดสามห้า แสนล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สิบ ล้านล้านบาทดังนั้นการที่ตระกูลเกลเซอร์ตั้งค่าตัวสโมสรปีศาจแดงไว้ หกพัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สองแสนล้านบาทก็ไม่ใช่ปัญหาซึ่งมีรายงานนะครับว่าตอนนี้พร้อมเกทับเจ้าอื่นด้วยการเตรียมทุ่มทุนสร้างข้อเสนอมูลค่า แปดพัน ล้านปอนด์หรือประมาณ สามจุดสอง แสนล้านบาทว่ากันว่ารวยกว่าเจ้าของแมนซิตี้ไปถึง ยี่สิบ เท่าเลยล่ะครับซึ่งไอยอดเงิน แปดพัน ล้านปอนด์ที่ว่าไม่ใช่แค่เป็นยอดเงินเพื่อเทคโอเวอร์เพียงอย่างเดียวแต่มันมีโครงการเอาเงินดังกล่าวไปพัฒนาศูนย์ฝึกซ้อมปรับปรุงโอลด์แทฟฟอร์ดให้มีความทันสมัยมากขึ้นซึ่งมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าท่านชีคพระองค์นี้อยากได้ปีศาจแดงมาอยู่ใต้อานัตเพียงใดไม่แปลกใจเลยที่กลุ่มทุนรายนี้จะกลายเป็นเต็งหนึ่งที่ซื้อกิจการแมนยูไปแล้ว กลุ่มทุนที่สองเซอร์จิมแรดคลิฟเชื่อว่าทุกคนคงได้ยินชื่อเสียงมานานพอสมควรเพราะว่าพี่เขามีเอี่ยวเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรในพรีเมียร์ลีกมาตลอดตั้งแต่แมนยูลิเวอร์พูลและเชลซีพี่แกมีข่าวเทคโอเวอร์มาหมดแล้วซึ่งท่านเซอร์จิมนะครับผมในวัย เจ็ดสิบ ปีมีทรัพย์สินรวมมูลค่า สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านปอนด์หรือประมาณ แปดจุดแปด แสนล้านบาทเคยถูกจัดอันดับเป็นบุคคลที่ร่ำรวยสุดของซันเดย์ไทม์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าพูดถึงเรื่องเม็ดเงินก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันแต่ทว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับโดนต่อต้านอย่างหนักจากแฟนบอลปีศาจแดงเนื่องจากมีกระแสข่าวว่าเขาได้ว่าจ้าง เจ พี Morgan Chase และ Goldman Sachs สองธนาคารยักษ์ใหญ่ในวอลล์สตรีทประเทศอเมริกานะครับเพื่อเข้ามาช่วยเหลือการจัดหาแหล่งเงินกู้ในการหวังเทคโอเวอร์ครั้งนี้ทำให้กองเชียร์นะครับอยากได้กลุ่มทุนจากอาหรับมากกว่าซึ่งตรงนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับจะสามารถทำทุกวิถีทางเพื่อซื้อกิจการแมนยูต่อจากตระกูลเกลเซอร์ได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเองนะครับก็เป็นแฟนบอลปีศาจแดงตัวยงเหมือนกัน กลุ่มทุนที่สามกลุ่มทุนจากซาอุดีอาระเบียถ้าพูดถึงประเทศซาอุความมั่งคั่งร่ำรวยก็กระเด้งเข้ามาในหัวทันทีครับมีเช่นนั้นอัลนาเซอร์คงจะไม่สามารถมีปัญญาคว้าตัว Ronaldo ไปร่วมทีมได้ไหนจะมีเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์ซาอุอีกเข้ามาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลเราก็ได้เห็นแล้วว่าตอนนี้นิวคาสเซิลกลายเป็นทีมหัวตารางไปแล้วแค่ชื่อกลุ่มทุนมาจากซาอุก็การันตีได้เลยว่าสโมสรจะเจริญก้าวหน้าไปทางข้างหน้าอย่างแน่นอนแต่จากรายงานของสื่ออังกฤษนะครับยังไม่มีการระบุชื่อเสียงเรียงนามที่ชัดเจนว่าคนกลุ่มไหนกันแน่ที่พร้อมจะเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูโดยระบุเพียงแค่ว่าเป็นกลุ่มทุนจากการรวมตัวของบุคคลและองค์กรอีกหลายคนโดยไม่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเจ้าของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่อย่างใด กลุ่มทุนที่สี่ สอง กลุ่มทุนจากอเมริกาในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับผมนักธุรกิจจากอเมริกาเข้ามามีบทบาทในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากเหลือเกินโดยเฉพาะการเป็นเจ้าของหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูทั้งที่สโมสรนะครับผมก็มีข่าวเรื่องการประกาศขายหุ้นกันทั้งนั้นรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่ามหาเศรษฐีจากสหรัฐหลายรายสนใจร่วมลงขันเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดงซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเรื่อง connection เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นกลุ่มทุนจากแดนมักกันที่สนใจจะซื้อกิจการพร้อมจะใช้เส้นสายตรงนี้เพื่อเจรจาฮุบแมนยูมาครอบครองแต่ไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นครับเพราะจากข่าวที่ออกมาระบุว่ามีถึงสองกลุ่มจากพวกเจ้าสัวสหรัฐที่ต้องการจะเทคโอเวอร์แมนยูซึ่งเชื่อว่าแฟนๆเรดเดวิลคงเข็ดหลาบกับเจ้าของประเทศนี้แล้วแต่ก็ไม่อาจจะหลุดพ้นเหมือนกันก็ต้องรอดูกันละครับว่าสุดท้ายแล้วตระกูลเกลเซอร์จะเลือกขายทีมให้กับใครกันแน่และนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมเยียวยามาคนอะไรให้เราได้เด้อ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ